สวัสดีครับ ผมนายอรรถการ อังกูลเกียรติ รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองหนึ่งหนึ่งสามเก้า นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการบ้านวิชา SolidWorks ชื่อชิ้นงานว่า กระป๋องใส่เครื่องเขียนครับ เราเริ่มจากการเปิดโปรแกรม SolidWorks ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ คลิกไปที่ New เป็นส่วนของ Part ครับ มาที่ Sketch นะครับ ผมจะเลือกในแบบ Top Plane ครับ ผมจะสร้างวงรีขึ้นมานะครับ จะกำหนดขนาดของวงรีครับ โดยมีรัศมีด้านยาวเป็น เก้าสิบ มิลลิเมตรครับ รัศมีด้านสั้นเป็น เจ็ดสิบ มิลลิเมตรครับ เสร็จแล้วกด Enter ต่อไปนะครับ ผมจะทำการ Extrude ครับ ความยาวของชิ้นงานจะเป็น สองร้อย มิลลิเมตรครับ และผมก็จะสร้างวงรีขึ้นมาอีกนะครับ โดยผมจะกำหนดความสัมพันธ์ของวงรีสองเส้นนี้นะครับ เป็นแบบ tangent ครับ หรือเป็นแบบเส้นสัมผัสกันนะครับ ครับ จะเห็นว่าวงรีวงเล็กนี่จะอยู่ในแนวขวางนะครับ ของวงรีวงใหญ่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะไปที่ Feature นะครับ ผมจะทำการ Extrude Cut นะครับ ความยาวที่ผมต้องการนะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตรครับ ขออภัยครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ และผมจะเป็นทำการ Flip Side to Cut ครับ คือจะตัดด้านข้างของวงรีวงเล็กเนี่ยออกครับ ผมก็ติ๊กถูก ครับ จะเห็นว่าด้านข้างของวงรีวงเล็กเมื่อกี้โดนตัดออกไปแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะสร้างวงรีขึ้นมาอีกหนึ่งอันครับ ไปที่วงรีครับ ผมจะกำหนดขนาดวงรีอันเล็กสุดอันนี้ ให้มีรัศมีของด้านยาวเป็น ห้าสิบ มิลลิเมตรครับ รัศมีด้านสั้นเป็น สามสิบ มิลลิเมตรครับ เสร็จแล้วติ๊กถูกครับ และผมก็จะทำการ Extrude Cut เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ Feature กด Extrude Cut ครับ ตรงนี้ผมจะให้มีความยาวที่ผมต้องการคือ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตรครับ อันนี้ผมจะตัดลงไปข้างล่างนะครับ ผมไม่ได้ตัดด้านข้างออกครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะไม่ติ๊กนะครับ Flip Side to Cut ครับ ผมจะติ๊กถูกเลยครับ ครับ จะเห็นว่ามันเป็นรูแล้วครับ นี่แหละครับ กระป๋องใส่เครื่องเขียนของผมครับ ใช้โปรแกรม SolidWorks ทำแบบคร่าวๆ ดูจากที่ผมทำแล้วก็คงไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ ขอบคุณมากครับ